โอ้ สีสันสวยมาก
คักขนาดเลย ลาบปลาคลัง
ทำอะไรกินตาเวต
ลาบปลาเคิงเลย
ปลา
ปลาคลัง
ปลาคลัง
ปลาเคิง
เนื้อสิเอาไปลาบเนาะ ส่วนไอ้กระดูกมันสิเอาไปต้ม สิลาบแบบใดนี่เจ้า สิเฮ็ดแบบใดนี่
เฮ็ดแบบคั้นใส่มะนาวเลยกว่าเนาะ
อ๋อ แบบซั่นก็ได้
สับๆ เลย คั้นใส่มะนาว
แบบก้อยเนาะ
เออ แม่น
เฮ็ดแบบก้อย
เราจะทำแบบนั้นดีกว่า เพราะว่ามันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง
เสร็จเรียบร้อย ส่วนหัวกระดูกมันเฮาสิต้มเนาะ ส่วนเนื้อเราก็สับเรียบร้อยแล้ว สิทำลาบ ลาบแบบก้อยเอา ลาบมันต้องมีหน่อข่าแม่นบ่
ใส่ข่าอ่อนนำ
ต้องใส่ข่าอ่อนสับนำ ถึงจะเป็น วันนี้เราจะกินข้าวนึ่งจ้ะทุกคน ข้าวเหนียว ปกติสิกินข้าวเจ้าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิกินข้าวเหนียว พู้นกำลังนึ่ง โอ้ จะสุกแล้ว พุ้นนะ ฝาหม้อทันสมัยขนาด ฝาหม้อบ้านอิตาเวต
โอ้
เราจะเริ่มต้มปลาก่อนจ้ะ อันดับแรก
น้ำเดือดเลย
นี่ ต้มส่วนที่เป็นหัวแล้วก็กระดูกของมัน
จะซดน้ำมันเนาะ ใบส้มป่อย ต้มใส่ใบส้มป่อย
ของแท้แน่นอน
แม่น
โอ้ อ่อนขนาดเลย
อ่อนขนาดนี้คือ ปรุงเลยเฮา บ่ได้มีหยังมากมาย ใส่เกลือ ใส่ชูรสก่อนเนาะ ชูรส ชูรสก็พอเลยสองอย่าง ส่วนปลาใส่ เฮาที่คั้นใส่เกลือ นี่เนาะ เกลือเนาะ ใส่ละ เกลือกับน้ำมะนาวนะ
เกลือกับน้ำมะนาว
คั้นให้มันแข็งตันพุ้นน่ะ
เอามะนาวบีบใส่เนาะ แล้วก็คั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮ็ดแบบก้อยจ้ะ วันนี้จะทำแบบก้อย ก้อยสุกจ้ะทุกคน ก้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาคั่ว
สมัยก่อนก็สิใส่ไข่มดแดง ใส่มดแดงแล้วเนาะ อันนี้ใส่มะนาวแล้ว มดแดงบ่มีละ
บีบ บีบ <laughs> บีบ
มันสิบ่ดราม่าซะบ่ อาหารอินเดีย
เฮ็ดแบบซี้น่ะ อร่อย เฮ็ดแบบซี้จะเข้าเนื้อเข้าหนังเลยแหละ เสร็จแล้วก็มาปั้นเอาน้ำมันใส่เนาะ ใส่ลงไปในต้มเลย
น้ำนี่มันนัวเด้ ต้ม ปั้นต้มลงไป
นัวขนาด
<laughs> ล้างแล้วละมือก็ได้
เนื้อของมันเราก็จะเอาไปก้อย ก้อยแบบดิบ เสร็จแล้วก็จะเอามาคั่ว เฮาสิมาเริ่มก้อยปลาแล้ว มาคลุกเนื้อปลา ก้อยปลาจ้ะทุกคน ใส่ข้าวคั่ว บักเผ็ด ผงนัว แล้วก็ตามด้วยเค็ม เค็มเกลือเฮาก็ใส่ไปแล้วนิดนึงแล้วเนาะ เราก็จะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงพอจ้ะ
อันนี้จะทำให้เผ็ดเนาะ แก้มเอาเนาะ นิดนึง
เป็นผงเลย
ก้อยแล้วสิไปคั่วได้ปะนี่
หอมข้าวคั่วขนาดเลย ข้าวคั่วเฮาคั่วเองเนาะ มันหอมหอม
สุดท้ายใส่หอมไป
ใส่นิดหนึ่งก่อน
ใส่หลาย เอา
เฮาสิใส่บ่หลายเนาะ ใส่ครึ่งหนึ่งซะก่อน โอ้ สีสันสวยมาก
คักขนาดเลย ลาบปลาคลัง ลาบแบบก้อย
แล้วเราก็จะไปคั่วจ้ะบัดนี้ทุกคน คั่วให้สุก อร่อยมากเด้ เฮ็ดแบบสิ สูตรนี้อร่อยที่สุดเลย แซ่บแฮง
แต่ว่าเป็นชิ้นเนาะ เป็นชิ้นว่าเป็นชิ้นมีก้างเนาะ กินยากนำ ก้อยแล้วเฮามาคั่วก่อน ยายวิมักขนาดก้อยเป็น
ว้าว
ต้มหัวมัน
ต้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หัวปลาเคิงนะ ภาษาไทยหัวปลาคลัง มีแต่หัวปลานี่ แต่เนื้อมันแซ่บ ต้มใส่ใบส้มป่อยอย่างดี สุกแล้วใส่หอมลงไปเลย
จ่งไว้นิดนึงใส่ต้ม
โอเค
หอมขนาด
หอมขนาด อันนี้ก็ปึ๊บ
ลาบปลาก็เสร็จเรียบร้อย ต้มก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะทุกคน กินข้าวตะเว็นแหน่จักหน่อยเนาะ
ตักบ่ได้เนาะ
มัน ตักหมดเลย ปลาหนึ่งตัว ได้เท่านี้แหละ
กับหัว
ได้เท่านี้แหละ ปลาหนึ่งตัว มาเด้อจ้า บัดนี้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยกับข้าวของเรา ก้อยปลา ต้มปลา
เอาก็นอนค่ำก่อน ใส่มะเขือก่อน
พริก ตาเวทกินก่อนเลย คุยกับข้าวเหนียว ป๊าด เข้ากันคัก วันนี้เราจะกินตะเว็นแหน่ กินตะเว็นซุมื้อเลยจ้าทุกคน ผู้ ถั่วพู ถั่วพูน้ำโขงสิท่วมจ้ะ ถั่วพูน้ำโขงขึ้นมาถึงค้างถั่วพูค่อยแล้ว ก็เลยต้องฟ้าวเก็บขึ้นมากินจ้ะทุกคนนี่ดิ ถั่วพูเต็มเลย น้ำโขงขึ้นมา